เพื่อนๆครับ ช่วงนี้เด็กน้อยติดแจแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้หนูน้อยกิน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยเพื่อนๆเอ้ยดูกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย ไปไหนอะลูกอิ่มยังลูกกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ราดน้ำแกงครับเพื่อนๆ ผมกินอะไรเขาก็กินด้วย <laughs> ดูลูกผม ดูเพื่อนๆลูกผมติดแจเลย หนูน้อยสองคนครับ ติดพ่อหนักเลย กินอะไรก็กินด้วย <laughs> อิ่มยังลูกอิ่มยังครับอิ่มยัง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ราดน้ำแกงครับ พ่อกินอะไรหนูก็กินด้วย อ่ะอ่ะกินกินลูกกินกิน กินเพื่ออยู่ลูก เดี๋ยวพ่อมีตังก่อนเดี๋ยวพ่อซื้ออาหารเม็ดให้หนูนะ โอเคนะ <laughs> ติดแจเลยเพื่อนๆเอ้ยลูกผม น้องดำกับน้องขาวสองเดือนแล้วครับไปแล้วไปแล้ว